แต่วันนี้เราจะใช้ข้าวบาสมาตินะครับ ข้าวที่ยาวมาก เพราะว่าเป็นข้าวอินเดีย ตอนต้มต้องอย่างนี้ด้วย <laughs> ผมชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดมาก มากขนาดที่ว่าผมชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดของตัวเองอะหลงตัวเองโคตรอะ โอ้โห โคตรเผ็ดนะผู้ชมโคตรอร่อย โคตรอร่อย perfect อร่อยมาก หอม รสชาติดี สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการครัวอ้ายฟานนะครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวอบมันกุ้งกุ้งแม่น้ำนะครับ บน Dutch Oven นี่ไม่มีใครทำแน่นอน สวยงามและอร่อยด้วย แต่วันนี้เราจะใช้ข้าวบาสมาตินะครับ ข้าวที่ยาวมากเพราะว่าเป็นข้าวอินเดีย ตอนต้มต้องอย่างนี้ด้วย <laughs> คือทำไมวันนี้ถึงเลือกข้าวนี้รู้ไหมเพราะว่า เราชินกับการกินข้าวหอมมะลิข้าวญี่ปุ่น แล้วก็ข้าวธัญพืชข้าวกล้องข้าวอะไรใช่ไหมจุดดีของข้าวบาสมาติมีอยู่ 3 อย่าง 2 อย่างดีต่อสุขภาพ อีกอย่างหนึ่งดีต่อการกินเอาอะไรก่อน
เอาดีต่อการกินก่อน
ดีต่อการกินก่อนคือคนอินเดียเขาใช้อะไรกิน
มือ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวเนี้ยเป็นข้าวที่เป็นเม็ดยาว อันเนี้ยคือยาวกว่าปกติด้วยนะ มันมีบาสมาติยาวกับบาสมาติยาวมาก มันจะเก็บพวกแกงดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติคนอินเดียเขาเอาจับข้าวแล้วเขาจุ่มแกงกินอ่ะมันแกงมันไม่ไหลออก มันซึม มันดูดซึมดี แล้วก็มันแบบมันจับง่ายนะครับ นั่นคือง่ายต่อการกิน อย่างที่ 2 ก็คือดีต่อสุขภาพ คือทุกอาหารอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่า GI index หรือว่า glycemic index มันโชว์บอกว่าอันนี้คืออาหารที่พอเรากินเข้าไปอ่ะแป้งเนี้ยจะกลายเป็นน้ำตาลเร็วแค่ไหน มันจะทำให้เลือดเรามีน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงแค่ไหน ถ้าเป็นน้ำตาลขนม น้ำหวาน น้ำอัดลม มันเป็น high GI ก็คือ glycemic index มันอยู่สูง เรากินไปเสร็จปั๊บน้ำตาลในเลือดก็ขึ้นสูง ก็จะทำให้ไม่ดีต่อคนเป็นเบาหวาน เสี่ยงการเป็นเบาหวานทำให้เราเหนื่อยเร็วหลังจากกินข้าวง่วงเร็วทำให้พลังงานมันถูกเหมือนขึ้นเร็วมากเสร็จปั๊บแล้ว drop ลงเก็บไขมันอะไรเงี้ยข้าวบาสมาติเป็นข้าวที่มี GI ต่ำเพราะฉะนั้นทำให้พอเรากินเข้าไปได้ feeling คล้ายๆกินข้าวกล้อง แต่รสชาติเป็นเหมือนข้าวสวยเพราะว่าสมมติเรากินเข้าไปเนี่ยเราก็จะแทนที่เราจะแบบแป๊บเดียวโอ้ยมีพลังแล้วก็ง่วงใช่ไหมเพราะน้ำตาลมันสูงเราก็ไม่เราก็จะใช้มีพลังงาน 5-6 ชั่วโมงใครจะไปเล่นกีฬากินบาสมาติข้าวบาสมาติอร่อยนะครับดีมากจุดดีอันที่ 2 พวกเนี้ยทำไมผมถึงรู้ฮะเพราะว่าผมแต่ก่อนผมชอบไปเล่นฟิตเนสแล้วผมชอบทำอาหารกินเอง ผมก็ต้องดูว่าผมจะมาปรุงอาหารแบบไหน แต่ก่อนผมต้องทำอาหารที่ 6-7 มื้อนะแต่ว่าเนี่ยฟีดไว้แล้วไว้กินอะไรเงี้ยผมก็ต้องมานั่งเลือกเองมันเลือกได้ไงว่าเราจะเอาแป้งแค่ไหนแป้งดีแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากคือเป็นข้าวขาวอ่ะที่มีไฟเบอร์เยอะทั้ง insoluble fiber กับไฟเบอร์ปกติก็คือ 1 ช่วยให้การขับถ่ายดีมาก พวกสุขภาพลำไส้ดี แล้วก็มี soluble fiber คือทำให้พวกแบบปัญหาพวกเส้นเลือดเรื่องโรคหัวใจอะไรน้อยลง เพราะว่ามันจะมีไฟเบอร์ที่ซึมเข้าไปดูดซึมได้อะดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้อันนี้ เพราะว่าผมอยากให้เขาดูดซึมพวกมันกุ้งพวกอะไรให้ได้ดีนะครับวิธี หุงก็ง่ายมากนะครับ ก็เหมือนข้าวสวยทั่วไปล้างก่อน ไม่ต้องล้างเยอะนะครับ ล้างประมาณที2ที เพราะว่ากลูเทนไม่ได้เยอะอยู่แล้ว starch ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ใช้น้ำเนี่ย อันนี้เราจะใช้ข้อไม่ได้แล้วนะ บอกก่อน เราต้องใช้ 1 ต่อ 1.5 ข้าว 1 ถ้วยกับน้ำ1ถ้วยครึ่ง เราก็ใส่เครื่องเทศเข้าไปนะท่านผู้ชม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงนะครับ ก็จะช่วยให้อโรมามันดีขึ้นนะครับ เราไม่ต้องหุงให้สุกนะครับท่านผู้ชม เพราะเดี๋ยวเราต้องไปผัดต่อทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันดีกว่า ผมชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดมาก มากขนาดที่ว่าผมชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดของตัวเองหลงตัวเองโคตรอะใช้พริกกี่อันดี เราชอบกินเผ็ดอะนะ ผมจะชอบตัดพริกก่อน เพราะมันทำให้เราตำแล้วมันละเอียดกว่า กระเทียมทำกระเทียมให้กูหน่อยดิ
ชอบเปลือกไม่ชอบเปลือก
ชอบ เราจะไม่เปลืองอะไรที่อร่อย อะไรไม่อร่อยทิ้งไป เปลืองกระเพาะ ผมใส่น้ำตาลกับเกลือเข้าไปทุกครั้งนะครับ นิดนึง มันทำให้ข้าวไม่มีกลิ่นข้าวอ่ะ ต้องบี้ก่อน บี้ให้พริกมันละเอียดอ่ะ เปลือกพริกนะ
พี่เคยกินน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบตำกับแบบปั่นปะ
ตำอร่อยกว่า ปั่นไม่ค่อยอร่อย มันเยอะไป มันรสชาติแบบรากผักชีมันไม่ควรอยู่อะไรเงี้ย
อ่า
นึกออกไหม ใส่ไปเลยนะ
หนูว่าไอ้ปั่นมันไม่ค่อยหอมเท่าตำ
ใช่ แล้วปั่นใส่รากผักชีไปโคตรไม่อร่อยอ่ะ ใส่เกลือก่อนนะครับ มะปราง
มะปรางหวาน เดี๋ยวคนดูเชื่อนะ
มะนาวนะครับ น้ำตาลปี๊บ ผงชูรสอะ
หลายทั้งหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายจริง เดี๋ยวนี้ไม่ใส่ไม่ได้อะ โอเค โห น่ากินโคตรอะ
ขาดมะนาวหรืออะไรหรือเปล่า
มันหวานไปนิดนึงแต่ว่าแม่งโคตรอร่อยเลยอะเผ็ดสัตว์อะโหโคตรเผ็ดอะเจมึงอดแดกอะอร่อยเลยอะท่านผู้ชมโคตรอร่อยอะ โอ้โห โคตรเผ็ดท่านผู้ชมโคตรอร่อย เผ็ดอะได้แล้วเปรี้ยวได้อีกนิดนึง กูอะชอบใส่ใยนี่ลงไปด้วย เพราะมันเก็บความเผ็ดไว้เนี่ยท่านผู้ชมเชื่อผม โอ้โห ผมล้างมือแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดมันต้องอย่างนี้ ของดีว่ะ perfect
โอ้ โหโคตรน่ากิน
ก็2ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ผมก็จะกะเอานะครับ ประมาณ เนี่ยครับ โอเค ผัดกันนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมัน โอเค ผัดให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ
ข้าวหอมไหม
ชอบใบมะกรูดนะ หอมนะ หอมมากท่านผู้ชม แล้วก็หอมแดงแบบตำนะครับ แล้วก็กระเทียมแบบสไลด์บางหน่อยนะครับ โอเคมันจะได้หอมๆอร่อยๆถ้าผู้ชมชอบอะไรก็ใส่นั้นเยอะได้นะครับตามคนกินตามคนทำโอเค แล้วก็ดับไฟนะครับรอเดี๋ยวเราผมลืมปรุงรสท่านผู้ชมใส่น้ำปลาก่อน3เหยาะพอแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ถ้าน้ำท่วมไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเรามีผงชูรส โอเค ผมก็จะมาตักข้าวนะครับข้าวบาสมาติของเราที่ไม่ได้สุกเต็มที่นะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องมาผัดต่อเราต้องไปอบอีกนะครับคุณนึกว่าคุณเป็นเจ้าของร้านภัตตาคารจีนเลยแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ ผมอยากให้มันมีข้าวแบบให้มันเห็นสีสีด้วยนะท่านผู้ชมไม่ต้องคลุกเต็มที่นะเพราะเดี๋ยวมันเข้าไปผสมกันในนั้นจะได้สวยๆเรียบร้อยนะครับเราก็จะเอาทุกอย่างใส่เข้ามาใน Dutch Oven ของเรานะครับถ้าไม่มี Dutch Oven ไม่เป็นไรนะครับก็เอาไปอบกับหม้อดินหม้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็พยายามคลี่คลายให้มันเข้าที่นะครับให้มันแบบแพ็คๆหน่อยแต่ไม่ต้องแน่นมากนะท่านผู้ชมให้เรียบๆเท่าๆกันแล้วก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราไม่อยากให้ข้างล่างมันไหม้พยายามใส่ขอบๆอ่ะท่านผู้ชม โอเคแล้วก็เรียงกุ้งให้ส้มเรียงดีกว่าครับเพราะส้มน่าจะมีศิลปะมากกว่าผม สวยไหมท่านผู้ชม สวยมากแล้วก็อบครับ แล้วก็รอ โอเคท่านผู้ชมเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะยกมาทั้งอันก่อนโอ้โหหนักโคตรนี่ไปคาสิโนไม่ได้นะชิปหายเลยเนี่ยหนักชิปหาย
โอ้
ท่านผู้ชมคราวนี้เราก็โรยด้วยต้นหอมกับผักชีนะครับก่อนเสิร์ฟเพราะว่ามันจะได้ดูเหมือนแบบสวยๆหน่อยแล้วก็สดชื่นด้วยนะครับเพราะมันกุ้งอะไรพวกนี้มันก็แน่นๆหน่อย
I know it's bad, but I can't help myself. When I feel sad, I escape from my sins. Lately, music's been my reminiscence. That's when I listen. I know it's bad that I can't help myself. When I get mad, I set fire to the hell. The only way to keep it at a distance, that's when I listen. Music is the reason why I stay, stay, stay. A cheering melody will fix a melancholic heart. The music is the reason, the music is the reason why I stay.
เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมโหมันกุ้งยังฉ่ำมาก เดี๋ยววางไว้นี่ให้เพราะว่าผมไม่กินมันกุ้งนะครับ งงไหม
ข้าวมันกุ้งแต่ไม่กินมันกุ้ง
กินข้าวไงมาลองชิมก่อนโหน้ำจิ้มซีฟู้ด the best อะบอกเลย หอมนุ่มมากกุ้ง ร้อน โคตรอร่อย perfect อร่อยมาก หอม รสชาติดีกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่อร่อยมาก เป็นเมนูที่ผมชอบมาก ผมบอกเลย อยากให้ท่านผู้ชมลองทานมากๆท่านผู้ชมลองไปทำกันดูนะ แนะนำเลยอ่ะ เหมือนแบบลูกเรียนจบ วันเกิดแฟน วันเกิดพ่อแม่ เพื่อนจะมาบ้าน อยากโชว์เพื่อนว่ากูทำอาหารเป็นอะไรเงี้ย แนะนำเลยอันนี้ the best อ่ะ อร่อยมากท่านผู้ชมลองทำกันดูนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบผมต้องให้ทีมงานผมไปกินแล้วนะครับ มากินกันดีกว่าเพราะว่าสงสารเขาละมาขอบคุณท่านผู้ชมมากนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ และช่วงนี้มีเมนูอะไรก็แนะนำผมมาได้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำให้ แค่นี้ผมก็อยู่ได้แตงกวาน้ำจิ้มซีฟู้ดข้าว
ดูคนกินง่าย
ง่ายปะ
แต่ไม่กินทุกอย่างที่ไม่กิน
ใช่ถ้าอะไรไม่ชอบก็ไม่กิน แต่อยู่ง่ายแค่นี้ก็ happy แล้ว ข้าวเปล่าใส่เกลือผมกินเลย อร่อย แล้วไม่ใช่บ้านไม่มีอะไรกินด้วยนะจะอยากกินข้าวใส่เกลือ เอาข้าวญี่ปุ่นมาใส่เกลือ